ต่อไปนะครับ เรามาดูที่วิธี ยอดลดลงทวีคูณ แล้วก็วิธีผลรวมจำนวนปีนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการคำนวณค่าเสื่อมราคา แบบเร่งนั่นเอง คำว่าแบบเร่งก็คือ ปีแรกๆจะคำนวณค่าเสื่อมราคามาก และปีท้ายๆจะคำนวณค่าเสื่อมราคาน้อยลงนะครับ เริ่มต้นที่วิธีผลรวมจำนวนปีก่อนนะครับ วิธีผลรวม จำนวนปี สำหรับวิธีนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องทราบว่าผลรวมจำนวนปีนั้นเท่ากับเท่าไหร่ เป็นตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่นะครับ การที่เราจะหาผลรวมจำนวนปีได้นั้น เราจะต้องนึกถึงสูตรนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ในการหาผลรวมจำนวนปีก็คือ n คูณในวงเล็บ n บวก1ทั้งหมดหารด้วย2คำว่า n ก็คือปี ของสินทรัพย์ที่ใช้งานนั่นเองนะครับ คือปี จากโจทย์ข้อนี้ นะครับ เราก็รู้ว่าสินทรัพย์นั้นมีอายุ 5 ปี ดังนั้น n ก็เท่ากับ 5 ครับ ดังนั้นแทนค่าลงไปนะครับ n เปลี่ยนเป็น 5 n เปลี่ยนเป็น 5 แล้วเราก็จะรู้แล้วครับว่าผลรวมจำนวนปี เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็นำ5บวก1เป็น 6 นะครับ ในวงเล็บนะครับ เป็น 6 6คูณ5เป็น 30 30 หาร 2 เท่ากับ 15 ครับ ดังนั้นผลรวมจำนวนปีคือ 15 เมื่อเราได้ผลรวมจำนวนปีคือ 15 แล้ว ต่อไปนะครับ เราก็ มาทำตารางการคำนวณค่าเสื่อมราคาตามวิธีผลรวมจำนวนปีกันนะครับ ผมก็จะทำตารางขึ้นมา 1 2 3 4 นะครับ เป็น 4 ช่องนะครับ อันนี้คือปี อันนี้คืออัตรา ค่าเสื่อม ซึ่งก็จะต้องสัมพันธ์กับ ผลรวมจำนวนปีเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือค่าเสื่อมราคา ในแต่ละปีนะครับ ตรงนี้คือราคาบัญชี ราคาบัญชีก็คือมูลค่าคงเหลือนะครับ หลังจากหักค่าเสื่อมราคาสะสมแล้วนะครับ เริ่มต้นตอนที่ซื้อมาเลย ตอนที่ซื้อมาตรงนี้ผ่าน ตรงนี้ผ่าน ตรงนี้ ราคาบัญชีตอนที่ซื้อมานั้น มีเท่ากับ 1 ล้านครับ คือต้นทุนของมันเนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือราคาต้นทุนเนี่ย ตัวแรกก็คือราคาต้นทุน เท่ากับ 1 ล้าน ต่อไปเราก็จะต้องคิดค่าเสื่อมราคากัน 5 ปีนะครับ 5 ปี ดังนั้น ตรงนี้คือสิ้นปีนะครับ สิ้นปี ที่ 1 สิ้นปีที่ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ มี 5 ปีนะครับ ผมก็จะขีดเส้น 5 ปีนะครับ ก็คิดค่าเสื่อมราคากันนะครับ เริ่มต้นที่ อัตราค่าเสื่อมราคาก่อนเลยนะครับหลังจากที่เราได้ผลรวมจำนวนปีมาแล้วเนี่ยคือ15นะฮะตามที่ผมบอกไปว่าวิธีนี้เนี่ยปีแรกๆจะคำนวณค่าเสื่อมราคามากดังนั้นทำอย่างนี้เลยครับ15เนี่ยเป็นตัวฐาน แล้วก็15 15 15แล้วก็15เป็นตัวข้างล่างนะครับส่วนตัวบนเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่อายุของมันเลยอายุของสินทรัพย์นั้นมี5ปีดังนั้นเริ่มต้นก็ใช้5หารด้วย15ต่อมา5แล้วก็ต้องเหลือ4ก็4หาร15 4แล้วก็เป็น3 3หาร15 2หาร15 1หาร15เราจะเห็นว่าปีแรกๆเนี่ยเห็นไหมฮะ5หาร15ตัวเลขจะต้องมากต่อไป4หาร15ก็ลดลง3หาร15ลดลงเรื่อยๆนะฮะเราจะเอาสัดส่วนเนี้ยนะฮะหรืออัตราเนี้ยไปคำนวณค่าเสื่อมราคาในแต่ละปีนะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะคำนวณค่าเสื่อมราคากันเนี่ย ในปีแรกเลยนะฮะสิ้นปีแรกจะคำนวณค่าเสื่อมราคา กันอย่างไรนะครับเวลาที่จะคำนวณค่าเสื่อมราคาตามวิธีนี้เนี่ย เราจะ คำนวณจากราคาที่นำราคาทุน หักด้วย มูลค่าคงเหลือแล้วนะครับซึ่งราคาทุนข้อนี้ก็คือราคาทุนเครื่องจักรคือ1ล้านใช่ไหมครับ หักด้วยมูลค่าคงเหลือคือ 100,000 ดังนั้น มูลค่าที่เหลืออยู่ก็คือ 900,000 900,000 ตัวนี้แหละครับที่เราจะเอาไปคิดค่าเสื่อมราคากันตามสัดส่วนนี้นะครับ วิธีการก็คือ ก็เอา 900,000 คูณอัตรา5หาร15แล้วเราก็จะรู้ว่า เอา 900,000 คูณ5หาร15ก็คือ 300,000 นะครับดังนั้นค่าเสื่อมราคาสิ้นปี x1 ก็คือ 300,000 นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ เราก็ ใช้ 900,000 เหมือนเดิมนะฮะ คูณอัตราไปก็คือคูณ4หาร15นะครับก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคาสิ้นปีที่2ก็คือ 240,000 ปีที่3ก็เอา 900,000 คูณอัตรา3หาร15เป็นค่าเสื่อมราคาคือ 180,000 ปีที่4 900,000 คูณ2หาร15เป็นค่าเสื่อมราคาในปีที่4ก็คือ 120,000 และปีสุดท้ายนะครับ ก็คือการนำ 900,000 คูณอัตรา1หาร15เป็นค่าเสื่อมราคาปีที่5คือ 60,000 เราจะเห็นว่า ค่าเสื่อมราคาปีแรกๆเนี่ยเห็นไหม 300,000 240,000 180,000 120,000 60,000 มันจะลดลงเรื่อยๆสำหรับค่าเสื่อมราคาตามวิธีเร่งนั่นเองนะฮะ คราวนี้ช่องสุดท้ายคือราคาตามบัญชีราคาตามบัญชีก็คือราคาที่หักค่าเสื่อมราคาสะสมแล้วเช่น ราคาตามบัญชี1ล้านหักค่าเสื่อมราคาสิ้นปี1 1ล้านหัก300,000ก็เหลือ700,000ต่อไปนะฮะราคาบัญชีเหลือ700,000หักค่าเสื่อมราคาปีที่2 240,000 700,000ลบ240,000ก็จะเหลือ460,000 460,000ลบค่าเสื่อมราคาปีที่380,000ก็จะเหลือ280,000 280,000ลบค่าเสื่อมราคาปีที่4 120,000ก็จะเหลือ160,000และ160,000ลบค่าเสื่อมราคาปีสุดท้าย60,000ดังนั้นราคาบัญชีก็จะเหลือเท่ากับ100,000นะครับ สรุปแล้วพอใช้งานผ่านไปจนครบอายุของมันมูลค่าของมันเนี่ยที่เหลืออยู่เหลือ100,000 100,000ก็คืออะไรครับ100,000ก็คือราคาซากที่เราคาดการณ์ว่าจะขายได้นั่นเอง ราคาซากหรือมูลค่าคงเหลือเนี่ยนะฮะสุดท้ายไม่ต้องเหลือแล้วมันจะต้องสัมพันธ์กันนะฮะระหว่างมูลค่าคงเหลือกับมูลค่าที่เหลืออยู่หลังจากคิดค่าเสื่อมราคาสิ้นปีครบแล้วนะฮะสิ้นปีตามอายุของมันครบแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมจะยกตัวอย่างการลงบันทึกบัญชีตอนสิ้นปี ที่1ล่ะครับ จะลงบันทึกบัญชีอย่างไร ก็มาดูกันนะครับ สิ้นปีที่1เราก็จะลงบันทึกบัญชีกันนะครับสมมุติว่า สิ้นปี ที่1นะครับก็คือปีนี้ เรารู้ว่าค่าเสื่อมราคาก็คือ 300,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา เครื่องจักร ตามที่จะคำนวณได้นะครับก็คือ 300,000 และเครดิตค่าเสื่อมราคา สะสม เครื่องจักร 300,000 เช่นกันนะครับ ก็จะลงอย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิด จะให้สมมุติเพิ่มเติมก็คือสมมติ สิ้นปีที่4จะลงบัญชีอย่างไรครับสิ้นปีที่4ก็จะลงบัญชีอย่างนี้นะครับ เดบิตค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเครดิตค่าเสื่อมราคาสมเครื่องจักรแล้วไปดูว่าสิ้นปีที่4เนี่ยคิดค่าเสื่อมราคาปีละ120,000ดังนั้นก็ ลงด้วยยอด120,000ครับตามที่เราคำนวณได้ในตาราง จะเป็นแบบนี้นะครับ